โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เข้ามาสู่คอนเทนต์แนวๆของ Protech กันอีกแล้วเนาะ เราก็จะ <laughs> วันนี้เรามีอะไรที่เรียกว่า challenge แล้วกัน นักกีฬาทุกคนอ่ะจะต้องมีจุดที่เราเรียกว่าสามารถที่จะบอกได้เก่งหรือไม่เก่งถูกปะแม้กระทั่งผมเองที่เป็นแบบคนแบบตีทั่วไปไม่ตีแข่งขันเนี่ยจนถึงระดับแข่งขันอ่ะมันต้องมีแบบเอ้ยบางทีเราชนะคนนู้นคนนี้มันก็ไม่ได้เรื่องของ skill เท่าไหร่ไม่เป็นไรวันนี้เสียงจะดังนิดนึงเพราะว่าเรามีก่อสร้างด้านด้านขวามือ <laughs> โอเคไม่เป็นไรโอ้โห โอ้โห โอ้โหก่อสร้างกันในคอร์ตแบดโอเคต่อได้นะเพราะนั้นวันนี้นะครับผมจะเป็นตัวแทนของเพื่อนๆทุกคนนะครับในการที่เราจะมา challenge แข่งกับเรียกว่าเด็กกว่าผมเยอะอะแล้วก็มีแรงกว่าผมเยอะแล้วก็เป็นถึงแบบว่า เออแข่งขันได้รางวัลมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่กลัวผมบอกคำเดียวเลยเพราะว่า เรามี ไม้ดี Protech Protech ครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรียนเชิญน้องเข้ามาหน่อยอันนี้
สวัสดีครับ
น้องโน้ตครับน้องชายสุดที่ love ของผมเองสนิทกันนะครับอยู่ตีด้วยกันมาหลายปีแล้วเทปนี้ผมอาจจะดูหล่อน้อยหน่อยไม่เป็นไรเพราะผมว่าน้องมาไม่เป็นไรแล้วผมจะยอมน้อง
ก็ตั้งแต่เห็น trick shot พี่เจตคราวที่แล้วนะครับ ถึงขั้นติดต่อมาเลยว่า
ขอผมตีเถอะใช่ไหมผมสงสาร
ใช่ให้ผมตีแทนไหม
<laughs> ผมสงสารพี่เหลือเกิน
สงสารพี่เดี๋ยวผมสอนเอง
เออ <laughs> ไม่เป็นไรผมยอมน้องแต่ว่าวันนี้เราจะมาดูกันว่าคนแบบผมที่เป็นแบบสายอุปกรณ์กับเทพสิงห์สนามแบบนี้ใครจะชนะใน challenge นี้ครับผมสำหรับเกมแรกของเรานะครับเราก็จะมาทดสอบความแม่นยำกันนะครับด้วยเครื่องบินกระดาษนะครับคอนเทนต์นี้ถ้าใครหาสาระนะครับกดปิดได้เลย <laughs> ไม่ค่อยจะมีสาระเท่าไหร่เอ้ยวันนี้ถ้าทำได้อะมันจะเจ๋งมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมตัวแทนคนทั่วๆไปกับนักกีฬาใครจะสามารถตีได้แม่นกว่ากันโดยใช้เครื่องบินกระดาษตัวตัดสินครับเดี๋ยวเราจะล่อนเครื่องบินกระดาษขึ้นไปนะครับเราก็จะมาดูกันว่าใครสามารถที่จะไม่รู้ท่าไหนก็ได้จะตีอย่างนี้ก็ได้จะยังไงก็ได้ขอให้มันโดนนะครับไม่จำกัดแต่ว่าน้องเป็นนักกีฬาเพราะฉะนั้นน้องไม่มีสิทธิ์เลือกอุปกรณ์ผมเลือกให้แล้วนะครับสิ่งที่น้องใช้คือ อาปาเช่ นะครับตัวนี้ แค่ตัวเดียวนะครับส่วนผม ผมใช้อะไรก็ได้ของ Protech เดี๋ยวผมมาเลือกตั้งแต่หนักสุดยันเบาสุดเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะแม่นกว่ากันไปเลย เร็วดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงจะโดนแต่คืออันแรกไม่ได้นะ เร็ว ว่าเหลือคนละสามไหม
เนอะ
มันยากจริงมึงนะไอ้ตากล้องไอ้คนคิดเกมเนี่ย
พี่ปอลองปาสิ
คิดคิดอะไรมาก็ไม่รู้แต่ละอย่าง แล้วคนตีแบดเขาก็ไม่ทำกันแต่ไม่เป็นไรเพื่อทุกคนผมยอมได้ เร็วเร็ว อืมคำนวณแรงลมดีๆดิเนี่ยห้าสิบสามองศาลิปดาเข้า เราตีเราใช้สัญชาตญาณนักกีฬาเกินไป นั่นนั่นนั่นไปเลยไปเลย <laughs> โน้ตอยู่ห่างแค่นี้เอง โน้ตทำให้พี่ผิดหวัง เนี่ยนี่คำนวณแล้วเนี่ยต้องโค้งกลับมารับของพี่ขอสามลูกพอแทนได้ไหม ไม้อาจจะหัวหนักไปนิดนึงเดี๋ยวเราดูไม้เบาในตำนานของเรา Maxilite ดี เอ็กซ์ นี่เพิ่มพลังข้อมือ เนี่ยแล้วเราก็ discredit ไม้ตัวเองในการตีไม่โดน <laughs> เดี๋ยวไม่โดนเดี๋ยวเราขึ้นเกมใหม่เลยมาไปฮึบ เอาเอาเอา หยอกหยอกอ่ะเกมนี้ข้ามมาก่อนยากไปเอาอะไรไหมพวกพี่เล่นกลับไปที่เดิมเขาเรียกว่าวิถีนักแบดดูโชว์ความแม่นในการตบกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะ สูสีกันไหมระหว่างผมกับน้องนักกีฬาเชิญ โอเคครับเมื่อกี้เราหยอกกันเล่นเนาะเป็นเกมแบบสนุกสนุกเพราะว่าคงไม่มีใครตีโดนไอ้เครื่องบินบ้าๆที่ตะกล้องมันพับมาแน่ๆนะครับ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวคราวนี้เราจะแข่งกันด้วยวิธีการที่เราจะมาตบแข่งกันนะครับจุดวางเนี่ยก็คือตัวใครตัวมันไปวางได้เลยนะครับตอนที่เราใช้จะเป็นไอ้ที่ กล่องเท้าของเราเองรุ่นไฮบริดนะครับที่น้องคนนั้นใส่อยู่นี่เป็นไง tie-in สินค้า <laughs> เดี๋ยวเริ่มจากเหมือนเดิมให้น้องเริ่มก่อนเลยเพราะเดี๋ยวผมตีได้ก่อนเดี๋ยวน้องจะอายเนี่ยกูออกตัวแรงอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวส่งให้ก่อนส่งสวยๆเลย อ้าว โน้ตนี่กล้องลูกเราจะตบตามสัญชาตญาณของเราเลงปั๊บ อึ้งอึ้ง อึ้ง
เข้าครับเข้า
เข้าอะไรเข้ากล่อง
เข้ากล้อง
<laughs> ลูกที่สอง เฮ้ย เออใช่พี่ถือลูกไว้ไงมันเลยแบบเสีย balance โอเค เอาไงดี
แสดงว่าอย่างนี้ตากล้องก็ชนะใช่ไหมครับเพราะว่าเข้าโจทย์แล้วว่าพวกพี่ตีกันไม่โดน
ยัง เดี๋ยว ยังโน้ตโน้ต เราต้องแสดงให้น้องน้องไม่เห็นต้องให้โดนเดี๋ยวเอางี้ขออนุญาตยืนตบหรืออะไรก็ได้ตบมาเมื่อกี้มันแบบเขาเรียกว่า warm warm เมื่อกี้เรา warm เดี๋ยวคราวนี้ของจริงครับอย่าเพิ่งเบื่อนะอย่าเพิ่งรีบไปไหน เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันเรียกลูกเด้งลูกเด้งมาโดนไม่นับ เดี๋ยวแพ้ โอเค เฮ้ย พอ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  เฮ้ย ยากชิบหาย เดี๋ยว เห็นไหมเราตีแบตดีไม่ดีไม่ได้เกี่ยวกับอุปกรณ์
เออ
อู้ อู้พอละโอเคผมแพ้ครับ <laughs> ปล่อยมันยมไปคนเดียว โอ้มันตียากจริงนะครับอันนี้เพื่อนๆต้องไปฝึกกันเองเนาะไปตั้งอย่างเงี้ยแล้วก็ลองฝึกดูว่าเออถ้าเราตบอ่ะได้แบบขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าน้องมันยังมีตีโดนผมตีไม่โดนเลยนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์เอาที่ชินมือที่สุดซึ่งน้องมันเลือกแล้วเอาเอาปาเช่ไปนะครับส่วนผมนั้นเอ่อเป็นคนที่แบบตีไม้อะไรก็ได้ผมก็ลองหยิบไอ้ที่ผมเข้ามือที่สุดมาตีนะครับก็ลองดูว่าตัวเองอ่ะชอบอุปกรณ์แบบไหนแล้วก็พัฒนาในส่วนของขีดความสามารถตัวเองขึ้นไปนะครับไปลองดูใครไปทำคลิปแล้วมีคลิปอย่างเงี้ยมาให้ผมดูว่าตัวเองตีโดนนะเดี๋ยวผมมีของแจกให้เลย ไม่มี condition ละไปลองทำมาดูแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมกับ Protech ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ